เสือไม่ใช่แมวครับผม
สวัสดีครับรถฟอร์ดครับ
สวัสดีครับกายครับ ขอเสียงพี่สาวหน่อยครับ
สวัสดีครับมิเกลครับ
สวัสดีครับต้องตองครับ สวัสดีครับผมเจเลอร์ครับผม เป็นแมวไม่ใช่เสือครับ
สวัสดีครับซันซันครับผม
สวัสดีครับตังตังนะครับ
สวัสดีครับบอยครับ ไม่ใช่แมวไม่ใช่เสือแต่เป็นหมาครับ
อ้าวทำไมสั่นกันครับเนี่ย
สวัสดีครับเฟียสครับ
สวัสดีครับเตชินนะครับ ไม่ใช่แมว ไม่ใช่หมา ไม่ใช่เสือ เป็นคนน่ารักครับ สวัสดีครับโอมนะครับ ไม่ใช่แมว ไม่ใช่หมา ไม่ใช่เสือ ไม่ใช่หมา แต่เป็นหมา introvert ครับผม
สวัสดีครับชีต้าไม่ใช่คนไม่ใช่เทวดาไม่ใช่อะไรเลย
แต่เป็นชีต้า
ไม่ใช่ชีต้า
เป็นชีต้านะครับผมอันนี้ก็คือพวกเรา Amazing Boy ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับผมจริงๆจะมีเพื่อนๆอีกหลายๆคนเลยที่ไม่ได้มาร่วมกับเราในวันนี้นะครับผมก็วันนี้พวกเราเตรียมโชว์ให้ทุกคน ได้สนุกอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับเพลงไหนทุกคนรู้จักทุกคนร้องได้ขยับตามร้องได้เช่นกันครับผม โอเคสำหรับเพลงแรกนะครับผมที่เราจะโชว์ในหนังไปเป็นเพลงดุดัน เป็นเพลงดุดันเลยนะครับผมเพลงดุดันโหดๆโชว์ความเท่ของเรา
ให้เหมาะกับที่มาแพรวในครั้งนี้เลยนะครับ
ผมเหมาะกับงานนี้เลยนะครับผมโอเคสำหรับเพลงแรกพร้อมไหมฮะสำหรับโชว์แรก
พร้อมครับ
พร้อมครับโอเคเดี๋ยวเราไปสนุกกับโชว์แรกกันดีกว่าครับผม
ฉันมันเป็นอะไรที่ไม่ได้หยุดรัก ฉันมันเป็นอะไรที่ไม่ต้องเสียหลัก เธอมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่มาทางอย่ามาแลกอย่ามาแลกอย่ามาแลก ชอบมันทำให้รักให้ตลอดนะ ชอบมันทำให้คิดว่าเธอคิดผ่าน ชอบมันทำให้เราทำไมมันน่ารักรักฉันกี่โมงแล้วเธอชอบรักที่ชอบเธอทุกทีชอบสิ่งที่เธอมาสักที
You don't know about me, baby, but I know about you, honey.
รู้ไหมว่าเธอมันเป็นเพื่อเธอไม่ต้องพูดฉันจะก็อยากเกิน
I don't know why, I don't know why I love you, baby. I just don't know.
หายใจตื่นมาเมื่อไรก็ชอบเธอ นอนละเมอเมื่อคืนยังฝันถึงเธอ ทำไมมันต้องคิดถึงเธอตลอดตกน้ำก็ เธอบอกตอนนี้เลย ถ้าเธอไม่ไหวก็ชอบฉันคืนได้เลย Tick tock tick and tock B O B and O A O A A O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  Tick tock tick tock เธอจะรักกี่โมงบอกปิ๊งปองปิ๊งปองฉันคงไม่รอหรอกเพราะฉันรักเธอตลอดฉันไม่รอเธอหรอกยังไม่ใช่ว่าเพราะฉันก็รักเธอก่อนชอบกันดิชอบกันอีกทุกทีชอบสนุกไม่สนุกสักที รู้ไปหมดเธอมันเป็นรู้เธอไม่ต้องกดฉันทำได้ I don't know why, don't know why I love you, baby. หายใจตื่นมาเมื่อไรก็ชอบเธอ นอนละเมอเมื่อคืนยังฝันถึงเธอ ทำไมมันต้องคิดถึงเธอตลอดหมดรักกันเลยเธอบอกตอนนี้เลย ถ้าเธอไม่ไหวก็ชอบฉันคืนได้เลย
Tick and talk, love me, love me down. Really in, really out เธอมาลอตลอดความรักของเธอเป็นมันที่ทำให้ฉันนั้นคือทุกคน Like a new day ชีวิตทุก way ความก็ทำมาจากของฉันมันเป็นเหมือน hurricane. Oh baby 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 please don't hesitate. I'm not exaggerating, make me fly like airplane.
หายใจตื่นมาเมื่อไรก็ชอบเธอ นอนละเมอเมื่อคืนยังฝันถึงเธอ ทำไมมันต้องคิดถึงเธอตลอดหมดรักไม่อยากจะบอกตอนนี้เลย ถ้าเธอไม่ไหวก็ชอบฉันคืนได้เลย ถ้าเธอไม่ไหวก็ชอบฉันคืนได้เลย
Big Big Bang.
แต่ฉันนั้นเคยเดียวดายบางทีที่ฉันนั้นไม่มีใคร จนเวลาก็พาเราเจอกันวันนี้ ยินดีที่ได้พบเธอได้รู้จักได้รู้ว่ารักเป็นยังไง เธอทำให้ฉันนั้นมีจุดหมายแต่ความในใจนี้ให้กับเธอโอ้ กี่นาทีก็มีความหมายเมื่อฉันมีเธอ กี่ร้อยเรื่องราวที่ต้องเจอจะรู้ว่าฉันมีเธอเสมอ จากนี้จนวันสุดท้าย เรื่องราววันร้ายร้าย forget it ไม่ต้องเก็บไปคิด it's alright Don't worry everything's fine เรามาขีดเขียนเรื่องราวกันใหม่และไม่ว่าอะไรที่ทำให้เธอ hurt จะมีฉันเสมอ you have my word ไม่ดีที่เคยเจอขอให้เธอจะลืมมันไป Let's rewrite our story จากนี้ไม่ว่าเมื่อไหร Just you and me ให้รักของเราก้าวไปในเพลงนี้เพื่อเตือนใจหากว่าเธอต้องการใคร You know that I'll be there for you กี่นาทีก็มีความหมายเมื่อฉันมีเธอ กี่ร้อยเรื่องราวที่ต้องเจอจะรู้ว่าฉันมีเธอเสมอ จากนี้จนวันสุดท้าย From this day จากนี้ไม่ว่าวันไหน จากนี้จนวันสุดท้าย ขอบคุณฟ้าที่ให้เราได้เจอ เรื่องราวจากนี้ของฉันและเธอ จะมีรอยยิ้มให้กันเสมอแค่เธอจับมือฉันไว้
This song is my message from my heart to you.
กี่นาทีก็มีความหมายเมื่อฉันมีเธอ กี่ร้อยเรื่องราวที่ต้องเจอจะรู้ว่าฉันมีเธอเสมอ จากนี้จนวันสุดท้าย จากนี้ไม่ว่าวันไหน จากนี้จนวันสุดท้าย
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมอันนี้ก็คือเพลง ถูกต้องทุกนาทีที่มีเธอนะครับ ก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักของพวกเราเนาะที่อยากมอบความสุขในช่วงหน้าหนาวนี้ใช่
ใช่อบอุ่นอบอุ่นช่วงคริสต์มาสพอดี
ใช่ใช่ หน้าหนาวนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับเมื่อกี้ตกใจผมใช่ไหม ขอโทษนะครับ แต่ว่าน่ารักมากขอบคุณทุกคนที่ enjoy แล้วก็ช่วยกันนะครับยังไม่จบนะ
ยังมีอีกนะฮะ
บอกว่าอันนี้เดือดแล้วใช่ไหมนี่โชว์ต่อไปผมพูดเลยว่าเดือดที่สุดแล้วครับเดือดที่สุดนะครับใครมีกระจกลองหยิบกระจกขึ้นมา
เฮ้ย กระจก
จะพบว่า
อะไรครับ
จะเห็นนางฟ้าอยู่ตรงหน้าแน่นอน โอเคไหมโอเคไหมโอเคไปพบกับโชว์ถัดไปกันเลย
ไปกัน
Let's go.
อ Okay, let's make it right now. Amazing boy Thailand. Watch me, watch me, watch me, watch me. Oh, yeah, yeah. Okay. สับแตกแตกไปสองกันหมุนเออสวยเออสาวเลิศสาวสวยแบบสาวสาวสวยแบบเมื่อวันเลิกกันนะเช้าใครชอบก็ถอยแรงไปงานสวยไม่ได้ที่นะโอเคนี่นี่นี่ finger baby shake on the mirror City, what's on my face?
Mirror, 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 mirror on the wall, who the freak is that with? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall, who the freak is that with? Listen, baby, yes we are. Yes we are, R, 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 yes we are, R, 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 yes we are, R, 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 yes we are, yeah, yeah, yes we are, yeah, yeah, yeah.
เคยเห็นตัวเองโลกเขียนถึงจุกขมวดแต่ตอนนี้พุ่งอย่างกับนาซาตอนที่ปล่อยจรวดสั่งมาอีกคนตะโกนชี้ Started from the bottom now my whole team here.
What's up?
มองเห็นทุกอย่างยกเว้นศัตรู
ชนะ
เพียงผู้เดียวที่เราเอาชนะ
แค่ตัวเอง Mirror, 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 mirror on the wall, who the freak is that with? Listen, baby, yes we are. Mirror, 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 mirror on the wall, who the freak is that with? Listen, baby, yes we are. Yes we are. R, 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 yes we are. R, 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 yes we are. R, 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 yes we are. Yeah, yeah, yes we are. Yeah. Four, four. Let's go. G, G, G. Chill. G, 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 boy. Hey, hey, you amazing boy, Thailand. Hey, hey, four, four, four.
Now A B C boy R G 24 C 8 more than more You got it like ชาวอาวัตโซโลมิสเกมามีเจ้าตีด้วย
เฮ้ยชิตาหน่อยดิ
안녕하세요. 저는 시람이야.
โอป้าโอป้า
So
Mirror, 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 on the wall, who the freaking savage? Baby, yes we are. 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 Yeah. Yes we are. Yeah.
You coming right back here. Thank you everyone for listening. I really hope you guys enjoyed. Peace out. Peace out.
ทั้งหมดของพวกเราในวันนี้นะครับจริงๆพวกเราอยากโชว์อีกสักหนึ่งเพลงนะ
ใช่ครับผม
แต่ไฟล์ไม่อยู่ <laughs> นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่วันนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราส่งเสียงกรี๊ดให้กับพวกเรานะครับแล้วก็ขอบคุณงานไทยด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณSiamParagonด้วยนะครับที่วันนี้ให้พวกเราได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ยังทั้งได้ที่เดินผ่านมาที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย ใครที่ยังไม่ได้รู้จักพวกเรานะครับผม AmazingBoyThailand นะครับผมก็ฝากพวกเราในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผมพวกเราเป็นรายการ Survival รายการหนึ่งรายการเล็กๆนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ เปิดใจให้พวกเราได้เข้าไปอยู่กับทุกคนดูนะครับผมถ้าใครอยากดูสามารถดูได้ที่ไหนฮะซัน
สามารถดูย้อนหลังทางแอปพลิเคชัน Mango TV ครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากดูสดๆนะครับ ก็ดูทางช่องวัน31ทุกวันพุธเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับผม
เย้ นอกจากนี้มีอะไรอีกฮะ
เอาจริงๆผมก็ต้องบอกว่าทุกคนในที่นี้ก็สามารถร่วมโหวตและร่วมสนุกกับพวกเรานะครับในแอป Mango TV ได้นะครับเพราะว่า